ไหนยิงโชว์เพื่อนๆสิ โอ้
ทุกคนใส่ชุดสงกรานต์มาเลย
<laughs> มา อ่ะเราจะแกล้งใครเราจะแกล้งใคร วันนี้วันสงกรานต์ฉีดได้ ฉีดเลยอย่าห่างอยากเปียกจัดเลยพี่ดีจัดเลยนี่
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะพี่ดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเล่นน้ำโอ้โห วันสงกรานต์ใช่ไหม
ต้อง
โอ้โหไหนปืนไหนปืนโชว์สิไหนยิงโชว์เพื่อนๆสิ โอ้ แรงมากแรงมากอันนี้คือปืนอะไรพี่ดี ปืนฉีดน้ำ วันนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมวันนี้เราอยู่ที่ ม่วง30
ทุกคนใส่ชุดสงกรานต์มาเลย
<laughs> นี่ธีมเราวันนี้ธีมสีอะไรคะ
พี่จ้า
สีส้มไหน ไหนดูดิไปแมวขุนเขาบายบายหน่อย น้องนายครับ บายบายธีมเรานะวันนี้เรามาเล่นน้ำสงกรานต์โอ้โหสนุกมากเดี๋ยววันนี้เราเติมน้ำก่อน
เติมน้ำให้มัน
อุ้ยวันนี้เราจะแกล้งใครดีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแกล้งเดี๋ยวจะให้พี่ดีอ่ะ
หนูรู้แล้ว
ไปแกล้งฉีดน้ำใส่พี่พาวเอาพี่คินอ่ะพี่คินก่อนเดี๋ยวเราแกล้งพี่คินกันเราอย่าบอกพี่คินเดี๋ยวพี่ดีต้องเติมน้ำใส่ตรงนี้ก่อนนะนี่พี่ดีต้องเติมน้ำใส่ปืนก่อน
จะแกล้งพี่คิน ไอพี่ก็ฉีดมาแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปแกล้งพี่คินพี่คินเสร็จแล้วเราแกล้งพี่พาวพี่พาวพี่แพรวแล้วก็ป๊าป๊าโอเคไหม เราแอบเราซุ่ม เดินมาตามทุ่งหญ้า มาเร็วเร็วเร็วซุ่ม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  มา อ่ะเราจะแกล้งใครเราจะแกล้งใครฉีดเลยฉีดเลยหนูอยากฉีดใคร ฉีดอ๋ออยากฉีดพี่คิน ฉีดไม่ออกครับตอนนี้ดึงอยู่ครับ เอา เฮ้เราแอบฉีดพี่คินโดยที่พี่คินไม่รู้ตัวเลย วันนี้วันสงกรานต์ฉีดได้ ฉีดเลยอย่าห่างอยากเปียกจัดเลยพี่ดีจัดเลยนี่ <laughs> สนุกไหมคะสนุกไหมวันนี้ สนุกไหม ฮะ นี่ฉีดคนนี้นี่ฉีดคนนี้นี่นี่ฉีดเลย อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไป <laughs> เราไปต่อภารกิจของเราวันนี้มา ฉีดคนยายนี่เอง สงกรานต์ยุคใหม่สงกรานต์ยุคใหม่ ไปเติมน้ำไปเติมน้ำน้ำหมดไปเติมน้ำก่อนไป
ยังไม่หมด
ไปเติมน้ำไปเติมน้ำก่อน